สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นลงมาวัดครับผม พอดีทางบ้านน้อมเกล้านะครับ จะมีบุญกฐินนะครับ ในมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่า ทางวัดนะครับ เพิ่นกำลังจัดสถานที่นะครับ เตรียมสถานที่ เพื่อ สิจัดงานนะครับ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ เบิ่ง สถานที่เตรียมงานนะครับ มื้ออื่น บุญกฐินของ บ้านน้อมเกล้านะครับ ซึ่งจะแห่ บุญกฐินลงมาวัดนะครับนี่ครับผมสถานที่นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน เพื่อสมทบทุนนะครับ สร้างกำแพงวัดเลิศรังสี ถวายณวัดเลิศรังสีนะครับ บ้านหนองก้าวตำบลบุงค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ในวันจันทร์ ในวันจันทร์ที่ เจ็ดนะครับ ก็คือมื้ออื่นนะครับ เจ็ดพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้ออื่นนะครับ เวลาเก้านาฬิกากะสิตั้งต้นกฐินนะครับณวัดเลิศรังสีนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกะเจริญพระพุทธมณฑลนะครับ ส่วนวันที่แปดนะครับ วันที่แปดนี่ก็เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถวายกองกฐินสามัคคีนะครับ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนานะครับ เป็นเสร็จพิธีนะครับ จะมีวันที่เจ็ดนะครับ ที่แปดนะครับ ซึ่งวันที่เจ็ดนี่ก็ จะแห่มาตั้งแต่ในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมี อ่า กองยาวนำนะครับ มีรถแห่มาร่วมนำนะครับ แล้วก็จะมีกองกฐินนะครับ หลายๆกองนะครับ ของหมู่บ้านบ้านน้ำเก่านะครับ มาร่วม ถวายนะครับ ไปน้องไปเบิ่ง ทางในนะครับ ว่ากำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามมื้อเช้านะครับยามมื้อเช้า เดี๋ยวอีกช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆก็จะมี อ่า จะมีชาวบ้านนะครับ ลงมา เฮ็ด กล่องอ่าเฮ็ดเขาเอิ้นว่าหยังนะ เอาพวกกล้วยนะครับ พวกกล้วย พวกผลไม้ต่างๆนะครับ มาจัดนะครับ แล้วก็จะมาเฮ็ดโรงทานนำนะ นี่พี่น้อง กะบ่าวจิ้นกะขอเรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาร่วมทำบุญได้นะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับ วัดเลิศรังสีนี่ เป็นวัดของ อ่าหลวงปู่สิงห์เฮานะครับ หลวงปู่สิงห์ทองนะครับ หรือว่าพระครูสุนทรศรีขันธ์นะครับ อยู่บ้านกุดแฮนะครับ ซึ่ง อ่าหลวงปู่เพิ่นได้ มรณภาพไปแล้วนะครับ แต่เพิ่นเป็น ผู้อุปถัมภ์วัดนี้นะครับ ไปพี่น้องนี่ กำลัง จัดตั้งนะครับ บริเวณเต็นท์นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ โรงทานต่างๆนะครับ สำหรับงานมื้ออื่นนะครับ นี่ครับผมโรงทาน เนาะ ก็จะมี สุ่มของ ขนมจีนนะครับ แล้วก็เอีย ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ หลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ซึ่งกำลังเตรียมสถานที่อยู่นะครับ นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นครัวกลางนะครับครัวกลาง ครัวกลาง นี่ อันนี้บ่าวจิ้นพามาเบิ่งสถานที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจสิ ลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับผม กำลังจัดสถานที่อยู่นะครับ นี่คือทางใน ทางในนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ พระสงฆ์ก็ กำลังจะ อ่า เอิ้นว่าอิหยังนะ กำลังฉันข้าวไอ นี่นะครับทางใน ครับ นี่ นี่ครับผม นี่นี่นี่แฟนคลับครับแฟนคลับ แฟนคลับคุณพ่อ นะครับพระสงฆ์เพิ่นก็กำลังจะ ฉันข้าวนะครับข้าวเช้าเนาะกำลังจะ เดี๋ยวบ่าวจิ้น ตั้งขากล้องก่อน นะครับ <coughs> พอดี พระเพิ่นกำลังจะ สันเข่านะครับ นี่มาเบิ่งในส่วนของ เอิ้นว่า กองกฐินจะมาร่วมกันอยู่นี่นะครับ นี่ครับกองอำนวยการ เนาะ ตรงนี้จะเป็นกุฏินะครับ กุฏิของหลวงปู่ สิงห์ทองนะครับประภากโลหรือหลวงปู่สิงห์เฮานะครับ นะครับผม ตรงนี้เป็นไม้ยุ่งทางหลังครับผม เบิ่งเครือเครือกล้วยพี่น้อง ป๊าด กล้วย คือดกคักแท้ กล้วยไผละตัวนี้
ไปปลูกนั่นนะเอามาปลูกแล้วก็
ป๊าดกล้วยไหม
อะไร
กล้วยไผละนี่ ไปขอนอเนี่ยนะ
ขอนออย่าง
ขอนอกล้วยไหม
กล้วยเลี่ยม
ป๊าดดกคัก
กล้วยจะไหลก็บ่ได้เลี่ยมก็ได้
ขอนอเพิ่นไปปลูกดอกว่า
โอ้ยปลูกกับมึง
ให้พ่อใหญ่เพิ่นแล้วปลูกเนาะให้พ่อกับแม่เพิ่นแล้วผมปลูกบ่ขึ้นเนาะ
นี่เออนั่นแหละขอนอของไผกันนี่
นี่ครับ กองอำนวยการนะครับ
ไม่ดอกแก้ว
ในการ
ไม่ดอกปู
ตั้ง กองกฐินจะอยู่นี่นะครับ
มึงผู้ย่างอย่างนั้นเอาท่องหน่อยนี่นะ
ทงอยู่ไส
ท่องนั่นน่ะ
นี่บ่
เอาหมีนี่มันรกนี่เขาเอามาให้แล้วเอาหมีไง
เออ เอ๊ะใส่หัวอยู่ หัว เนี่ยเอาหมวกเศร้า เอาปลูกบัดนี้
กูก็ได้ละ
บอกไหม
นี่นะครับ นี่คือ กองอำนวยการในการตั้งกองกฐินนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ อึบ ครับผม พามาเบิงบรรยากาศ ตอนเช้าๆก่อนนะครับ ยังบ่มีไผลงมานะครับกำลังเตรียมสถานที่นะครับ นี่นะครับ ปกติบุญกฐินก็จะมีมีอยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงสองสามปีที่แล้วมันโควิดนะครับ ก็เลยงดกะก็บ่ได้ว่างดนะครับ ก็คือบ่ได้มีพิธีที่ใหญ่จั่งซี้นะครับบ่ได้แห่บ่ได้หยังนะครับ เพราะว่าโควิดเนาะนี่ครับผม บรรยากาศ เข้าไปเบิ่งในโรงครัวนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆช่วงที่เย็นๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวจินสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ที่เขามาจัดสถานที่นะครับอันนี้เป็นครัวกลางนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับ พวกหมากพวก ของต่างๆนะครับ มารวมทำบุญนะครับ ในมืองานเอามาไว้หุงนะครับ ให้แขกที่มาร่วมงานนะครับ ประชาชนที่เข้ามาร่วมงานนะครับได้กินกล้วยพี่น้องนี่โอเคครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวบ่าวจินเอามาลงใหม่นะครับ จังใดก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องบ่าวจินคืนถิ่นเด้อครับผม ขอบคุณครับ